สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะ มื้อนี้เฮามารับชมช่องสาวสุยบ่าวใจพี่น้อง อันบรรดานี่มาเก็บดูกพี่น้องเอ้ย มากับสาวจอยกับเจ๊เกาเหลาแน่พี่น้อง พากันขึ้นรถยัดกันมา เพราะว่าตะกี้ว่าสิขี่รถจักร บ่เป็นตาขี่ก็เลยขี่รถอันใหญ่มาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำมันหลาย
ผู้ชายออกมาเอาน้ำหอมนี่
ตอนนี้ก็ย่างเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย เออ มันหิวนะ มันหนัก อ้าว ลูกหลานไปใส่เบิด ลูกหลานคือน้อยแท้ ไป ไป ตั้งแต่มื้อเฮามาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นยก มาแล้วก็เก็บอยู่เนาะพี่น้อง
น้ำหอมนี่นะ ใส่เลย เอา มา มา
มาฮอดก็เก็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มาเด้อ มาเด้อ ญาติพี่น้อง
ย่านฝนตกห้ำเนาะ มาก็เก็บไว้
ลูกเต้า ลูกเต้า หลานเหลน
มาสิเข้าไปเก็บ
แม่นยังฝนบ่ตก
ผู้อยู่ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ผู้หัวก็ให้ขึ้น ผู้เลือกให้ขึ้นเด้อ ผู้ไปก็ให้ขึ้นเถิงคนฟ้า ให้ห่างให้มีใบสุขใบยากเด้อ เก็บเด้อ บักเขาผู้อยู่ก็ให้ผู้หัว ให้มันให้ยืนเด้อ เก็บเด้อโลด
บ่
อันนั้นเก็บ
เอ้า บ่ได้บอก
เฒ่าบ่นี่นะ
จวนเก็บได้ไหม จวนเก็บ
อ้าว
โอ้โห ว่าเป็นเฒ่าได้นี่ นึกว่าเป็นเฒ่า เฒ่าเก่าบ่ตะกี้น่ะ เดี๋ยวนี้เฒ่าหยังซะแหละ
อ้าว คุนี่คือไปปะไว้พุ้นน่ะ มาพี้ คุน่ะสิถอกน้ำหอมล้างนี่ได้ ไปปะไว้พุ้น โซตัน เดี๋ยวมา คุกับน้ำหอมมาแล้ว
จะเก็บแล้วพี่น้อง
เออ อันนี้ธรรมดาก็มาน่ะ
แล้วอะไร
บ่ทันแล้ว อย่าให้ลูกให้หลาน
ยาย เจ้าบ่มาจูดหัวเจ้าเลย
แล้วไม่ได้ยังอยู่
กับพาย กับพาย ไผมีกับพาย
มีร้านไหนน้ำหอม
พายแสกแดง
นั่
นนี่แหละพี่น้อง
คนจะจ่อยแต่กระดูกหลายเนาะ
แม่น แนวนี้แหละคนจ่อย แม่น คนจ่อยแต่กระดูกหลายก็แม่นความเลยพี่น้องเอ้ย คันคนอ้วนน่ะกระดูกบ่ค่อยมี
โอ้ย ใช่วะ
มันติดอยู่ยาสูบ
ผีเขาแฮงดำกว่านี้
อ๋อ
แต่มาขาวก็ยังหีดำ
อันนั้นสิเป็นพาข้าวพาเวนเนาะพี่น้อง
จับ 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 บ่ จับซะก่อน ล้างซะก่อน มาน้ำหอม
ตอนนี้ก็สิล้างเนาะ
เอานี่เนาะ
สูงหลายเลย ต่ำๆ ลงนี้ นั่นเด้ นั่น ไฟก็ยังเอา
เป็นเสี่ยวพ่อใหญ่พราหมณ์เนาะพี่น้อง เป็นเสี่ยวเป็นหยังกันพี่น้อง เพิ่นเว้ากัน
เอา พอ พอ เอา เอ้ยน้อง มา มา น้ำหอมล้างเริ่มนี่เด้อ ล้างคนละโอ โอ เข้ามา มานี่ เข้ามา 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 น้ำหอมล้างมานี่ เออ
มา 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 มา
เอา คนละโอ ละโอ เอาเร่ง เร่ง ยามฝนตก
เป็นพ่อของ
น้ำหอมล้าง ล้าง ลูกเต้าหลาน
เป็นพ่อของพ่อใหญ่หว่างเนาะพี่น้อง หรือว่าพ่อของเฒ่า มันเขาเจ้าเอิ้นพราหมณ์บ่
ล้าง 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 สะสาง ล้างสวย
โอ้ย มันสิหมด ว้า ไผสิไปถอกหมด อ้าว ขี่บังคุมบ่แห้งหรอก
อ้าว แม่สมพงษ์มาล้างนะแม่ เข้ามา เข้ามา หอนน้ำเด้อ หอนน้ำเด้อ
พี่น้อง
เออ ขี่มันออก หอน หอน หอน
ยังก็บ่มีเนาะ
จัว จัว มา มาล้างนะแม่จัวนะ สะสางล้างสวย เฮ็ดให้มันสุดเลยจัว ผู้บวชเนาะ จัวแม่นจัวนั่น จัวมาล้าง มาล้างสวย เฮ็ดให้มันสุดเลย เพิ่นได้ล้าง สะสางล้างสวย
อย่าเอาสูงเลยติ เขาจะมันพุ่งใส่ก็ได้ เนี่ยลูกหลังพังลูกขา
ຢ່າຟ້າວເຮັດ ຄົນຍັງກິນ
ບັ້ນປາຍຊີວິດເຮົາຄືກັນເບິດ ຄົນມາຢູ່ຢືນຢູ່ໃນນີ້ໄປບ່ອນດຽວກັນເບິດ.
ທາງພຸ້ນເນາະ ເອົາເຂົ້າໂຖພີ່ມາ
ອັນຍາມາແລ້ວຕິ ມັນຊິເຂົ້າຄຸກອີກແລ້ວ.
ຫຼານຊາຍ
ຈັບຄວາມຖື
ເປັນຄົນໂຫດສຸດທ້າຍ.
ແຂນຂາ ຫົວແຂນ
ກໍຊິເຮັດເປັນຮູບເປັນຮອຍ ເປັນຮູບຕົວຄົນເນາະ.
ແມ່ນ ເຮັດເປັນຮູບ
ຂາຍາວ
ເປັນຮູບຕົວຄົນແບບວ່າສູດວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງ.
ຄົນນີ້ລາວເພິ່ນຂາຍາວເດ້ ເພິ່ນຄົນຈ່ອຍນີ້ ເພິ່ນເຮັດຕຸ້ຍເດ້ນີ້. ເພິ່ນຄົນຈ່ອຍເດ້.
ລາວນີ້ງານໃດງານນັ້ນນະ ເປັນຄົນເຮັດຮູບ
ເປັນຄົນແຕ່ງຮູບເນາະ. ເປັນພໍ່ບ້ານພໍ່ໃຫຍ່ປັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄົນຈ່ອຍວ່າຊັ້ນ ເຮັດໂຕຈ່ອຍ
ຂາຍາວ
ໆ. ແມ່ນ
ຍາວນີ້ທ້ອງກໍບໍ່ເຮັດໃຫຍ່ປານໃດ.
ໃຊ້ແຕ່ມືກຳກວດຫຼັງ
ມາທັກນຳ
ຜ້ານະ ພໍ່ບ້ານຄືຫງາຍຄົມກິນນັ້ນ.
ທັກ ທັກ
ທັກທາງໃດ?
ນີ້ທັກ ນີ້ກໍໄດ້. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ມັນນັ້ນເດ້ ຍັບອອກໄໝ ຍັບອອກອີກ. ເຢ້ຽມ.
ເຂົາວ່າມັນດີດໄປໃສ່
ອັນໜຶ່ງສອງອັນກັນ
ອັນນີ້ນະ
ພີ່ນ້ອງ
ນ້ຳຢາດນະ ນ້ຳຢາດນະ. ເອົານີ້ແມ່ ຂວດໜຶ່ງນະ.
ມາຕັ້ງພີ້ ໃສ່ຖົງຢາງນີ້ຕັ້ງເນາະ ຄ່ອຍຊິນັ້ນ.
ເປັນເມຍລາວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖອຍອອກໄປຫຼາຍນຳ ມັນຊິເກາະ ນ້ຳຊິເກາະ.
ດູກອັນນີ້ນະ ດູກໄວ້ລຸ່ມຕິ.
ຂ້ອຍເອົາຕົວລູກມາໃສ່ນີ້ ແລ້ວກໍເອົາ ຕົວນີ້ເຮົາຍັງເອົາອອກໝົດ.
ຫາແນວຮອງນີ້ແມ່ ຄັນຊິໃສ່ດູກກໍເອົາໄມ້ນີ້ຕິ ເອົາໄມ້ນີ້ໄປແປະ.
ເພາະວ່າໃສ່ຊາມລູກ
ໃສ່ທັງເງິນທັງທອງ. ໂອ້ຍ ເອົາດູກໃສ່ຫັ້ນກໍໄດ້. ແມ່ນ ແມ່ນ ນັ້ນລະ.
ຕອນນີ້ກໍຊິເຮັດພິທີສຸດທ້າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສົ່ງເພິ່ນຂຶ້ນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າແບບສຸດທ້າຍສຸດເດີພີ່ນ້ອງ. ຄືວ່າສົ່ງເພິ່ນຂຶ້ນສະຫວັນແລ້ວຮອບນີ້.
ຈັບຜາຍນຳເພິ່ນນະ ຖອຍຜູ້ອອກ ຖອຍຜູ້ອອກໄປຢືນຢູ່ໄມ້ພຸ້ນ. ໄປແມ່ ບອກໃຫ້ໄປພຸ້ນຢູ່ວະ.
ຈັບ ไปลูกไป
แม่ออกก็ได้ แห่งดีเจเกาเหลา นางจะแม่นงางงาม
อาทิธนา
มันเปื้อนแฮงบ่ลุงเอ้ย ถ้าก็จนนั่งบ่ได้
ส่งสุดท้ายพี่น้อง
เอื้อย แต่อ้วนน่ะคือข่อยพูด ตัวผู้อ้วน ตัวผู้
จั่วหลายพี่น้อง
นี่ระบอกว่าไทย
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
แมงกะเบื้อพี่น้อง แมงกะเบื้อ
โอ้ย ว่าหลอกให้แต่เสียเงินนะ เพราะว่า <laughs> แมงกะเบื้อบินผ่านให้ แต่ว่าหลอกให้เสียเงินพี่น้องเอ้ย รอบก่อนนะครับ ว่าสิก็
แม่นบ่องค์ดำ
ถือว่าจบเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง